มีพริกนะ อันนี้ใช่ไหม ไม่แดง อันนั้นแดงแดงสุดๆแล้ว อันนี้วันที่สองแล้วแดงแล้วเมื่อวานเขียวกว่านี้เลย จ้ะ
พริกกะเหรี่ยง
อันนี้แค่นี้เนาะ30 บาท
นะ
ไอ้ฮันโอ้โหตกใจ
มาเดินตลาดครับวันนี้
สามกรัมสามอย่าง25พี่รวมได้จ้า
ตลาดบางกะปิ นี่เขาขายกะปิจริงๆบางกะปิเห็นปะ ตลาดบางกะปิมีขายกะปิด้วย
นี่ไง
เออไปให้เป็ด
แก่ไหมแก่ไหม โอ้ไม่ยังของนี่
ยัง ยัง เอ้าแก้เลยดีวะ <laughs> โอ้ยยอดจริงวะ
ของยาว
อะไรอ่ะ
ของยาวเท่าไหร่ ครับ
แกงมาเชียงซอยกูเด้
ย่างเออ อันนี้เอาไปมักอันนี้ก็ได้ใส่ไอ้เตาไม่ต้อง
คือถามมันผงเหลียงอยู่มัน
ปรุงเรื่องไปเลย
เจ้าจะย่างหรือยัง
อบเอา
ใส่มักใส่ผงเหลียง
ไม่ต้องเนาะอบเอามันก็เดี๋ยวมันก็แวบเองมันเอาเตาอบเอาดี ของดีเนาะ โอ้เอ้ยใส่ลงไม่ได้
โดนแบนนะมึง
โดนแบนอีกช่วยเมื่อยศอีกคำดิ
โอ้ยเกินไปดอก
พอ แค่นี้ ตลาด
แดง
นี่ไงพริกแดง
เอาเลยจ้า
ตลาดคงเยอะอยู่ประมาณนี้
นี่
25 3กรัม25เลยจ้า
มักไม่ใช่สีมักบักมี อันนี้คือลวกอะไร
ลูกเมีย
ที่กินไม่เป็น ผมเห็นเขาเอาไปกินเยอะนะ
มันมาช่วยเลย
ที่เอาเสื้อ หรือปลาเค็ม
แต่นี่
เอ้าเรื่องเหลือโอ้ ฮะ อะไรก็
ถ้าว่ากินเป็นพอไปตำนี่
เป็นตัว
เอ้า เขาก็มันตัวสักบาทเหรอไม่ได้โอ้ยแต่มันหอมนะตัวผู้แล้วน่ะ
มีเอสเพลงไหม เอสเพลงกิโล
นี่บ้านเคยกินมาลูกดิก็เห็นเขาเอาไปกินใน เขามากินแล้วเขาก็ต้มเหมือนกัน
3กรัม25กันแล้ว
โอ้แค่นั้นก็เผ็ดแล้วไม่ต้องเผ็ดก็ได้หรอก
กินเผ็ดบอก พี่เบ้าไห้
เดี๋ยวจะลั
กินไรเดี๋ยวพี่เบ้าไห้
งกินเผ็ดไม่ได้เพิ่น
ทำเผ็ดเดี๋ยวพี่บ่าวร้องไห้
เออ มักมีเป็นตัว แซ่บแต่ว่า ขาวดีแต่ว่ามันก็บ่มันก็เบื่อดีวะ
ทุกไปกันประมาณกินได้อยู่ไต้หวัน
ฮะ
กินกันประมาณ
บ่
เออ
กินนี่เขาก็ปอกงามเลยวะ
โลกถึงโลกถึงอะไร
โอ้เขาใส่น้ำอันนี้
เอาเครื่องแกงผัดไทย เอา
เอาผักกาดไหม นี่รู้ไปทำอะไรเอาไว้
ประกาศอะไร
นี่ไงผักกาดดอง ผักกาดดองไง
อ๋อ
ใช่ปะ เอาไปยำเนาะผักกาดดอง
มันกินเป็นไหมเนี่ย ตำพริกปลาทูตำไม่ได้
ยัง นั่นคืออะไรเหลืองๆที่ว่าอะไร
มันขี้หนู
ฮะ
มันขี้หนู
คือ
มันเป็นมันอ่ะเหมือนมันนี่แหละแต่ว่ามันเล็กเขาเรียกมันขี้หนู
อ๋อ
นอเลี้ยง นอเลี้ยงมีไหมครับ เอานอเลี้ยง นอเลี้ยง นอเลี้ยง100ครับเต้าหู้เหลืองมีไหมครับ เต้าหู้เหลือง เอาสตอให้ผม200ครับ
สตอแกะเหรอคะหรือสตอ
แถวนี้ครับ เอาไปแกง โอ้นะพี่
เอากล้วยเหรอ
สวนผมเยอะแยะ ลืมสองโลกด้วยกล้วยแล้วพี่แมว
กุ้งเหลียง100ใช่ไหม
เขาทำอะไรกิน
เจียง
สตอ200
200
อันนี้คือหยังวะ
ไปนำไปเลย นำไปเลย
เห็ด เห็ด เห็ดเหเห็ด
เห็ดเหรอ
เห็ดละโงกบ้าน เห็ดอิหยังวะ เห็ด
เห็ดคือเห็ดอายุนำทุ่งนาเฮา
บ่ อยู่ตอไม้ไหม
เออ ขอน โอ้ย บักพริกวะ
เอาเคยแกงก็คือได้ นี่เห็ดเนี่ยเอาไปทำหมก
เห็ดเหรอ คือ
เออ เอาไปปิ้ง
เห็ดเหรอ เห็ดอะไร
สามอย่าง 25 สามอย่าง 25 กันแล้ว
จะอยู่ในขอนไม้ป่ะ
ใช่ ใช่
เออ อันเดียวกัน ตอนหมดแต่วันผมก็ไม่กินนะ
สวยตลอดครับ แต่มันกลัวมาก คุยกับแทน
น้ำตาอ้ายย้อย หนัก ห้องสิ้นหนห้องแก้ไข ก้อนขี้ถ่านไฟ
เออว่ะ น่าเอาไปไว้ทอด
ติดฟันนะ ได้
ยังมีตัวน้อยเลย
จืดเลย ปลามันอยู่ทะเลมันจืดได้ไงอ่ะ มันก็เค็มดี เค็มหน่อยอร่อยดี
เอานี้สัก เอาสัก 100 หนึ่งให้ไหม
บอกกับพี่ดาไว้ไง